ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ สี่ จอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เน้น ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า จอ สี่ สอง สี่ ห้า เน้น สี่ เจ็ด และ สี่ เก้า ชุด สาม ตัว สาม ศูนย์ สี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ